เอาเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่รอคอยแล้วล่ะที่เราจะมาเปิดลูกแก้วของน้องเด็กดอกค่ะ ซึ่งถามว่าเปิดเพราะอยากได้เด็กดอกเหรอ ไม่ค่ะ ฉันเปิดเพราะฉันอยากได้คนคนนี้น่ะแป๊บนึงนะ ฉันเปิดเพราะว่าฉันอยากได้ skin นี้ พี่ลูซิโน่ ถามว่ามีตัวละครไหม ก็ไม่ แต่อยากได้อะ แกมีความสวยงามดูดิ เดี๋ยวเราก็จะมาดู แบบ ดูว่า skin ไหนสวยบ้างนะเผื่อแบบมีสวยกว่านี้อะไรงี้เนาะ แบบโอ๊ยซ่อนก็ดูดีแล้วแก อ้าวเว้ยอ้าวอ้าวอ้าวพี่เตอร์หายค่ะช่วยด้วยกะเอากลับมาแล้ว <laughs> เอ้ยเป็นไรลูกโอ้ยแกเอาไปอยู่เอคาวได้เลยปะ skin ฟินิกอะสวยอยู่นะ โอ้ยสวยอยู่เด้อชอบอะแอนนี่คือเลิศอะ skin นางแบบ skin ทอง skin ม่วงคือสวยหมดทุก skin เลยเว้ย และเราก็มาถึงไฮไลท์ของตู้นี้นะคะ ซึ่งก็คือน้องสาวน้อยค่ะ ใน skin กำเนิดความเชื่อ โอ้โห ชื่อ skin มีความเลิศเนาะอ้าวหนูหายอีกแล้วลูก โอ้ยแกอะไรอ่ะสวยอ่ะ เอ้ยก็น่ารักอยู่เด้อแต่ส่วนตัวคือฉันไม่ค่อยชอบเล่นสาวน้อยด้วยไง ก็เลยไม่ค่อยอยากจะแบบอยากจะเก็บอะไรงี้ ขอแค่พี่ลูซิโน่คนเดียวนะคะ เดฟคะ เรารู้จักกันมานานแล้วค่ะเดฟ เพราะงั้นออกให้เราเถอะค่ะ เดฟรู้ไหมเดฟ แบบเดฟให้เกลือเรามาแค่ไหนแล้วเดฟรู้ไหมเดฟเห็นที่เราเปิด 28 ฉบับนี่ไหม อยากเดฟฟังอยู่เดฟเปิดเดฟให้ทองเรามาเถอะนะ ขอแสงสีทองเถอะเดฟ skin อะไรก็ออกมาเถอะเดฟเราเกิดร้อง <laughs> เนี่ยเห็นไหมแกฉันอยากได้พี่จิ้งขนาดที่แบบเห็นไหมเอาโนตันมาเปิดแล้วเห็นปะเนี่ยเอาโนตันมาเปิด โปรไฟล์เนี่ยก็แบบนึงเนี่ยโปรไฟล์ก็ตั้งเป็นรูปพี่จิ้ง โทษนะไอตัวละครยังเป็นอีไลอยู่อะ <laughs> เออแป๊บนึงเปลี่ยนเป็นพี่โซนก็ได้เนาะเออเห็นไหมเอาเมียมาเรียกแล้วพี่จิ้งพี่จิ้งออกเหอะพี่จิ้งออกมาให้หนูเถอะนะนะ นะพี่จิ้งนะ ออกให้หนูเหอะเนี่ยเอาเมียมาเรียกแล้วอะ ก็ฉันมีอยู่แค่นี้แหละไหนมา30ลูกค่ะ30ลูกเรามาแบบ เรามาเปิดเราใช้สูตรเปิดทีเดียว10ลูกเราใช้สูตรเปิดทีเดียว10ลูกอันนี้เพื่อนแนะนำมาแล้วก็เปิดทีละลูกอ่ะมา10ลูกแรก10ลูกแรกพี่จิ้งพี่จิ้งเฮ้ยสีทองมาเลยสีทองสีทอง No no แม่ เขาแม่ โอ้ หนูรักเดฟ รักเดฟ I love เดฟถึงแม้เดฟจะไม่ได้ให้ skin พี่จิ้งเรามาแต่เราก็รักเดฟแก10ลูกแรก10ลูกแรกออกทอง Oh my god ใจเย็นเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวไม่ไหวแล้วค่ะสติเดี๋ยวหลุดไปแล้ว อุ้ยแก โอ้ยลดเนาะอ่ะเดี๋ยว อนาคตจะมีคลิปรีวิว skin ให้นะคะแต่ว่าตอนนี้เรามาเปิดกันก่อนโอ้ my god เดฟเรา I love เดฟ แล้วเนี่ยเดี๋ยว ก็ขออนุญาตแคปไปก่อนนะคะ <laughs> ขออนุญาตเดี๋ยวแคปไปก่อนนะ แล้วก็ยืนยันไปเลยสิคะ เอ้ยได้เอฟเฟกต์ skin เอฟเฟกต์โฟกัสของนักเต้นมาด้วยคือรถเด้อ อุ้ยมีกราฟฟิตี้น้องเอ็นรูออกมาพร้อมผัวของนาง <laughs> ถ้ามองใครอะบาร์เทนเดอร์มองฉันยังไม่มีนะ เอ๊ะถ้าโรใครอะอุ้ยคุ้มแล้วอะคุ้มแล้วอะแก แล้วเราลองมาเปิดอีกทีละลูกลองดูว่าเพื่อนเราที่นะ <laughs> วิธีที่เพื่อนฉันแนะนำมาจะได้ไหมสีฟ้าหรือว่าจริงๆอยากได้ท่าเต้นน้องลูก้าด้วยนะ เฮ้ยกาลาเทียเดี๋ยวนี้มีโปรไฟล์กับเขาแล้วหรอเราอะ ยังเหลือพี่จิ้งใช่ไหมที่ยังไม่ออกตอนนี้ยังเหลือพี่จิ้งกันแกที่ยังไม่ออกคือเด็กดอกฉันไม่อยากได้แต่ว่าอยากได้พี่จิ้ง <laughs> โอ้เกลือ อันนี้ท่าใครกองหน้าเชียร์ฉันมีแล้วโอ้โหเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วเฮ้ยทองอีกอันนึงทอง เหี้ยเด็กดอก เชี่ยดู เฮ้ยคุณพี่คะคุณพี่เด็กดอกออกมาโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my goodness เตือนนะคะลดเสียงไอ้เด็กดอกเหลือพี่จิ้งเหลือพี่จิ้งแคปค่ะแคปค่ะทุกอย่างนี้เราต้องแคปค่ะ ไอ้พี่จิ้งพี่จิ้งพี่จิ้งเหลือแค่พี่จิ้งยังไม่ออกนะ เฮ้ยกำเนิดความชั่วออกมาแล้วค่ะ เฮ้ย Oh my god Oh my god โอ้โอ้โอ้ ว้าว เดี๋ยวสติหลุด <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้โห แกคือมันดื้อหนึ่งเราเปิด โอ้ยได้กระที่ออกมาด้วยความคิดเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงเร็วใครมันแปลคะเนี่ย โอ้ยเด๋อไม่เกลือแล้วค่ะทุกคนลูกแก้วฟิลิปกับลูกแก้วโคนันที่เด๋อเกลือมาครั้งก่อนรอบนี้เด๋อไม่เกลือแล้วเด๋อมาเทใจให้ลูกแก้วนี้แล้วค่ะ เฮ้ยแก ไม่เกลือ โอ้ยวิธีที่เพื่อนแนะนำมา วิธีที่เพื่อนแนะนำมาคือแบบดีอะแต่ว่า เกลือ <laughs> 1,000 แล้วล่ะ ไม่เป็นไร มาเริ่มสีฟ้าแล้วลุงออกมาด้วยเหรอลุงหนูมีลุงแล้วอ่ะลุงไม่ต้องออกด้วยแบบหลังอ่ะ จริงๆไม่เล่นลุงหรอก เดี๋ยวเราเปิดให้มันเหลือ10 ลูกจากนั้นเราเปิดทีเดียวเอ้ยอยากได้ท่าเต้นน้องลูด้วยอ่ะอยากได้ skin พี่จิ้งกับท่าเต้นน้องลูอ่ะได้เปล่าเดฟนะโขนะท่าเต้นน้องลูก้า <laughs> ลุงนี่ skin อะไรของลุงเนี่ยฮะแอปเปิลก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ โอ้โห คือแบบ แล้วคนที่ฉันรอคอยล่ะพี่จิ้งอ่ะพี่จิ้งไม่ออกแม่ อุ้ยมีกราฟฟิตี้น้องแอนดรูด้วยนี่เราเหลือคลิปเราเหลือแค่10 ลูกไว้ <laughs> ขอโทษค่ะเผลอไปกดปิดเสียงโทษ ตอนนี้เรามีอีก10 ลูกนะคะซึ่งรอบนี้เราจะกดเปิดไปเลยค่ะพี่จิ้งคะเนี่ยหนูขาดพี่จิ้งคนเดียวเห็นไหม skin ดุร้ายพี่จิ้งออกให้หนูนะคะพี่จิ้งนะ I love พี่จิ้งได้โปรดออกพี่จิ้งให้หนูนะ เปิดค่ะ10 ลูกสุดท้าย สีฟ้า ไม่เป็นไรขอท่าเต้นลูกอะไม่มีท่าเต้นลูกอะอุ้ยมาดามสีเทางานเลี้ยงโหเอ้ยก็ได้อยู่นะ มีนักบวชหญิงท่าพร้อมรู้สึกฉันมีแล้วอะเฮ้ยแต่วันนี้ก็ถึงแม้พี่จิ้งจะไม่ออกนะแต่คุ้มแล้วเว้ยคุ้มแล้วเอ้ายังไม่มีหรอนักบวชหญิง มันคือคุ้มแล้วแก ดูสิ่งที่ฉันได้สิ คุ้มแล้วอุ้ยมีทั้งนักไวโอลินคำนับด้วยนักไวโอลินคำนับด้วยลิ้นพันเดอดีใจจนลิ้นพันหายแก ฉันก็มี150นะเอาปะ เอาไหมสักลูกนึงสักลูกนึงจริงๆอยากจะเก็บไว้เปิดโคนันนะแต่ว่าสักลูกนึงเพื่อพี่จิ้ง พี่จิ้งเพื่อพี่จิ้งคนเดียว ขอถ้าเต้นลูก้าก็ได้พี่จิ้งนะคำนับใครอุ้ยนักไวโอลินหรอก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะฉันยังพอมีจิ๊กซอว์เหลืออยู่อันหนึ่งอันนี้เรามาเปิดลูกแก้วของบักแจ็คกัน บักแจ็คโอ้คือนะแจ็คนะเนี่ยเปิดมา20ฉบับแล้วแจ็คเอ้ยนะอยากได้ skin หนวดขาวอะ ดวงหมดแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงเดฟโดยมาแต่ไกลเลยว่าดวงของท่านหมดแล้วเลยฉันบอกฉันได้ยินเสียงเดฟนะ เฮ้ยแก คือดีเว้ยไหนเรามาเช็คกันหน่อยนะว่าเราได้อะไรบ้าง ไอ้คือวันดีอ่ะวิสวนนำโชคให้แม่หรือเปล่าลูก ก็สวยนะวิได้ลุงมาด้วย <laughs> ลุงออกมาอะไรอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆอ่ะนะในเมื่อเราได้มาแล้วอ่ะโปรไฟล์ส่วนตัวตึ้งอวดกันเลยดีกว่าค่ะ เฮ้ยแกเท่เดี๋ยวค่อยดู <laughs> อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเราเอาน้องมาเดินในห้องดูดีกว่า โอ้ my god แก คือดื้อ น้องน่ารักมาก ชอบ แก อะไรกันครับเนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะไม่เกือบอุ้ยน้องก็ตัวเล็กตาละลัก เนี่ยน้องก็น่ารักอุ้ยแกถ้าโอเคน้องไม่เหมือนคนอื่นด้วยนะอุ้ยตาละลักอะเนาะ เต้าไอ้เต้าของมัมมี่เอ้ย <laughs> เอาอะไรนะคะคลิปนี้ก็ไม่ต้องฟอกไตแล้วค่ะก็ขอบคุณสำหรับที่เข้ามาดูกันนะคะ